ดอกอัญชัน สมุนไพรไทย แก้โรคอะไรได้บ้าง เราไปรู้จักกันครับ ดอกอัญชันนั้นเป็นดอกไม้ที่มีประโยชน์มากครับในการดูแลสุขภาพ แถมยังนำมาทำเครื่องดื่มได้ ประกอบอาหารได้ เป็นยาก็ได้แบบสมุนไพรไทยครับ ซึ่งถ้าหากคุณรู้จักดอกอัญชันดี คุณก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพ ความสวยความงาม และการบำบัดโรค เอาละอย่ารอช้าไปรู้จักกันดีกว่าครับว่า ดอกอัญชันนั้นสามารถใช้อะไรได้บ้าง หนึ่งครับ ดอกอัญชันแก้ปัญหาผมร่วงได้ เพียงแค่นำน้ำผสมดอกอัญชันนำมาสระผมเป็นประจำ จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาผมหลุดร่วงได้ครับ และถ้าหากคุณหมักวันละ สิบห้า นาทีได้ ก็จะสามารถหยุดปัญหาผมร่วงได้อย่างถาวรครับ สองครับ สามารถช่วยบรรเทาอาการตาฝ้าฟางได้ ในดอกอัญชันนั้นมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากครับ คุณสามารถนำมาชงเป็นชาดอกอัญชันดื่มเป็นประจำ จะมีส่วนช่วยทางอ้อมในการดูแลดวงตา แก้ปัญหาตาฝ้าฟางจากการใช้คอมพิวเตอร์ ใช้โทรศัพท์มือถือได้ สามครับ มีส่วนช่วยใช้ล้างสารพิษออกจากร่างกาย เนื่องจากดอกอัญชันมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูง จึงมีฤทธิ์สามารถช่วยกำจัดปัญหาเรื่องสารพิษตกค้างในร่างกายกระเพาะอาหารและลำไส้ได้ เพียงแค่รับประทานดอกอัญชันเป็นประจำก็สามารถช่วยได้แล้วครับ สี่ มีส่วนช่วยทางอ้อมลดอาการปวดตามบริเวณของหน้าท้องได้ ซึ่งถ้าหากคุณปวดบวมหน้าท้องหรืออัดท้อง แล้วแล้วก็ขอแนะนำให้รับประทานดอกอัญชัน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบชงชา หรือการรับประทานเป็นกับข้าวก็สามารถรับประทานได้ครับ มันจะสามารถลดอาการปวดบิดเกร็ง หรืออาการปวดท้องเนื่องจากแน่นท้อง หรืออาการอักเสบเนื่องจากขับถ่ายไม่ออกจากลำไส้ เราก็สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ ด้วยดอกอัญชัน ห้าครับ ลดอาการบวมน้ำและเหมาะสำหรับผู้ที่ออกกำลังกาย การรับประทานดอกอัญชันนั้นเหมาะมากครับกับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก และยังมีประโยชน์ช่วยขยายหลอดเลือดจากเล็กๆให้ระบบเลือดไหลเวียนสู่เซลล์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ลดอาการบวมน้ำได้อย่างยอดเยี่ยมครับ หกครับ ช่วยให้ผิวพรรณนั้นเปล่งปลั่งและสดใส การที่ระบบไหลเวียนเลือดของเราดีขึ้นแล้ว จะทำให้เลือดลมของเราไหลเวียนและผิวพรรณเปล่งปลั่งไม่ใช่เรื่องแปลกครับ แต่ขอแนะนำให้คุณดื่มหรือรับประทานดอกอัญชันอย่างน้อย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ คุณจะได้ประโยชน์ตัวนี้นะครับ บอกไว้ก่อนเลย และ เจ็ด อย่างสุดท้ายครับ ดอกอัญชันนั้นสามารถลดอาการปวดฟันได้ มีงานวิจัยอยู่หลากหลายที่ครับในการช่วยดูแลสุขภาพ แต่การดื่มน้ำชาดอกอัญชัน มันจะมีประโยชน์ในการช่วยลดอาการอักเสบบริเวณช่องปาก และแก้ปัญหาทางด้านอาการปวดและอาการบวมของช่องปากได้อีกด้วย อันนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับ ขอบอกกันเลย เห็นไหมครับว่าดอกอัญชันนั้นมีประโยชน์หลากหลายเพียงใด และถ้าหากใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับประโยชน์สาระความรู้จากดอกอัญชัน ก็ฝากกดติดตามผลงานของเราไว้นะครับ เราจะนำข้อมูลมาฝากเพิ่มเติม และก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วย สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ